พี่น้องเอ้ย
แถวแถว
พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปพบกับ เอ ที เอ ขอเสียงหน่อยเด้อขอเสียง เอฟ ซี STS เจ็ดสิบสาม หน่อยเด้ออยู่ในนี้อยู่บ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง บ้าน น้องน้ำจัดของพวกเราเนาะ ไม่ได้ก็คือสี เมากับเบิร์ดแหละเนาะบัดนี้จักโมงแหละ ฮอดแล้วว่าสองโมง โอ้ก็สิบสองโมงสี่สิบหกนาทีเนาะ
สั่งลุย
อ่าหลายคนหลายคนก็คือสี่คุณหน้าคุณตาสื่อเสียงของน้อง ผู้สื่อแท้นะบอ สุริเด้อสุรินันทวงศ์ อ่ะ ขอเสียงคนอกหักหน่อยเด้อ เหตุงานยังเพิ่งอยู่ใส เป็นจึงใดสบายดีคบกับเขาน้องแฮปปี้ เด้ บอ กินข้าวแน่เด้อข้ามแพง ต่อยลงแห้งเหลือแต่คอ หากอายไปสักเขาสอ อย่าสลอกกัน เห็นงานยังพักอยู่ใส เป็นจึงใดสบายดี คบกับเขาน้องแฮปปี้ เด้ บอก กินข้าวแน่เด้อข้ามแพง ต่อยลงแห้งเหลือแต่คอ หากอายไปสักเขาสอ อย่าสลอกกันนะพวกกันเด้อ บอกกับเขา แค่พี่บ้ามาแซวแอวถามทางให้บอกกับเขา ไปว่าแค่พวกบ่พอ มาขอตัง อย่าให้เขาสงสัยหยังเกี่ยวกับอาย อย่าให้เขาสงสัย หยัง เกี่ยวกับ เอ ที เอส เด้อ ขอเสียงคนลอยเมียมาลินในเด้อมาดิไม่อยู่วะ ข่อยบ่มีเมียแต่ข่อยก็ลอยแม่มาลินได้อบ่นี่ ตัวแม่ว่าสินอนตะเว้น มีอยู่ว่าคนมักเมียเขาอยู่นี่ สิมีแต่มักเมียเขาเหรอบ่มักผัวเขาเนี่ยบ่ ท่านบ่มีก็ขอเสียงให้หน่อยเด้อ อายกเด้อยกเด้อ หลงงามงามงอนโบหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปันกินปันใจหากจนเมามัวอยากถอนตัวคือสิบ่ ทัน ผู้สาวมีผัวเลี้ยวเบิ่งมุมใดก็สวยลาวัน หัวใจสั่นเทือนแข้งขาจนสั่นในมือแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อยากเข้าไปหายังพวกเขาสาวว่าเฮามันสวย อยากถือกระปือผู้เป็นผัวบอกกล้าเหตุสัวคือคิดเอาไว้ ได้แต่เก็บขังเอาไว้ภายใน กฎหมายวางออกบ่มีข้อใดเป็นสู่ทางใจบ่เป็นดอกนะ จะได้ หลงหักเมียคอยกันว่าไงอันคนได้ จำต้องเกิดขึ้น ก่อนความเหงา บัดยามคิดนอ เอาไว้ในใจยามพิงกับผัวอย่าเข้าไปก่อน ได้แต่คิดซื่อๆหักดอกบอกกะเสียงย่านเป็นก้อนเกลียว ถ้า ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิตั้งอาสาเมื่อแย่งลูกเต้า ช่วยเจ้าเหตุสั่งน้องเป็นแม่ห่างอายก็เสียว เรื่องอดีตอายบ่เคยเว้ายินดีรับเอาแทนเจ้าเคยมีผัวขอบใจเด้อ ขอให้เจ้าได้ แฟนคนหล่อสู่คนงามเด้อ เอาพ้องกันเด้อพ้องกันเด้อ ลงปักเมีย จำต้องเกินกิน ก่อนความเหงา บัดยามกินนอน บเอาไว้ในใจอย่าพิษกับผัวอย่าเก่าไปก่อน ได้แต่คิดซื่อๆหันดอก บอกกล้าเสียงยานเป็นต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิเป็นอาสามึงแย่งลูกเต้า สิพาเจ้าเฮ็ดสั่งน้องเป็นแม่นางอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบ่เคยเว้ายินดีรับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว ขอเสียงคนเสือขาวหน่อยเด้อ เขาว่าคนเสือขาวหลายใจแม่นบ่ แม่นเละอยู่วะ เขาว่าคนเสือขาวหลายใจ แม่นอะไรสุวะ คือสิบ่แม่นแล้วเนาะคือสิใจเดียวแต่ว่าหลายคนจังซี่ มาเลยนะ อ่า
เป็นยังไงพี่น้องม่วนนี่บ่ ถ้าใช่ม่วนกว่านี้เพิ่นต้องฮ้องเพลงเพิ่นเองเด้ <laughs> หลายๆคนอาจจะเคยฟังเพลงเพิ่นเพลงเพิ่นดัง น้องน้องชายเอา
โดย
เอาโชว์เพลงเจ้าหน่อยเป็นหยังให้ไอ้ฟังนำแน่
ก็เจ็บเติบอยู่เด้ หัวใจเพชรแม่นอยู่ว่าเพลงเอาโอ้ย
บ่แม่น
โอ้ยเนาะ
บ่
เพลงเอามันเป็นสไตล์สู่ชีวิตและแต่ถึงชีวิตสู่กับ
เขาเขาเอิ้นสไตล์นี้ฮิปฮอปบ่แนวดนตรีฮิปฮอปหมอลำ
ฮิปฮอปหมอลำ แมน
มี อาร์ แอนด์ บี นั่นแม่นบ่
แมนมี อาร์ แอนด์ บี ซื้อเพลงออกมาได้ไหนไอ้โหอยู่บ่เขาหน่อยบ่จือซื้อเพลงตัวเอง จือแต่เนื้อ
เอ๊ะยังกรรมการกรรมกรแล้วก็พิการพิการตาแต่มีใจ
แมน
พิการตายังมีใจ
พิการใจยังมีตา
<laughs> คอยฟังเกือบทุกเพลงเลยเพลงเจ้าอะ
โดย
มวนคอยเป็นเอฟซีเจ้าอะน้องชาย
มวนอยู่วะ โอ้ส่วนหลายครับเพลงครับเป็นเพลงแรปเป็นเพลงแรปเหรอแมน
แมน
ฮะ
จำดนตรีได้อยู่บ่ ฮะ
ก่อนฟ้าทอ
จำดนตรีบ่ได้
เออ
ก่อนฟ้าทอสีได้บ่าย
เอาเอา เอาแบบสดๆลงเป็นยังน้อง
โอ้ เออเพลงเจ้ามันเริ่มแล้วแต่ว่าแต่ดนตรีคอยล็อกเด้
อ่ะ ลงสดก็ได้อ่ะ
โดยเอาให้ไอ้ฟังนี่แหละก็ให้พี่น้องคนได้ฟังน้ำ นักร้องดังจากเมืองจำพรเขาเอง
ลองสดเลยเนาะ
ลองสดเลย
โอเค ผู้ใดที่ถาครับชมมาฟังในอยู่นี้ขอยกมือขึ้นได้ไหมอยากเบิ่ง
เจ้าเช้าเลยมาหน้าน้องน้องชายโอเค
ขอกำลังใจหน่อยเด้อ
เสียเกอร์พาลุยสั่งลุย เอาจังฟอนท้องฟอนก็ได้น้องละ
โอเค ก็สั่นแหละ น้องขออนุญาตห้องสดหนึ่งเพลงเด้อ หรือว่ามือกลองเฮาอยากตีจักหน่อยก็ได้
ฉันกะข้าจากเอาสาเหล่มานายเพิ่นเลยก็ได้ติ
ติดคือ สาวแหล่บ้านหน้าวะ
ฮะ
เออแม่นแม่นแม่น
คันมันบ่มีดนตรีเนาะ
โอเค
เออพอดีเลยพอเดียวเพราะว่าเพิ่นขอกันขึ้นมาอยู่ในเสาแหลมบ้านหน้านี่
โอเค
โดยเอาสาเหล่มานายก็น้องน้องเนาะ
โดย จะห้องซอยหาได้ของปจือเนี่ย
ได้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 
โอเค
โดย
มันมันมันขึ้นในใดของสาวแหล่บ้านหน้านะไปจือเนี่ยนะ
ได้มาพบคนงาม
อ๋อโอเค
ซื่อสาวแหล่
ขอเสียงคนซื้อแหล่ในเจนี่ไม่อยู่วะว้าย
เอาเสียเกอร์สั่งลุยยาวไปยาวไปจัดแต่เขาเข้ากันแล้วกันเด้อแล้วก็
มาพบคนงามซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนาตาหวานให้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคีโอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนานเป็นสีอายขอฝากหักน้องฝากไว้เตโปรดสงสารปานีและเห็นใจ จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใสงามแต่น้องคนเดีบ่เห็นใจยันดีว่าหายากจนคนบ่มี
เงินทองมาขอแต่ง
กระดองแฟนอายพร้อมจะไปขอแต่น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์
จัดแต่เขาขอกันแล้วกันเด้อสาวแลบ้านนาพร้อมด้วย เอส ที เอส ดนตรีหนุ่มแสงเดือนเอายาวพี่น้องยาวพิเศษพิเศษแต่คนขอกันแล้วกันเด้อเสียเกอร์ซันลุยเพื่อนนะ <laughs> จัดไปน้องสายจัดไป
ขอเสียงไอ้ไอ้โจลงทองหน่อยเด้อ
ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแล้ว
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี
แต่บ้านนาเจ้าสวยเด่น
ดังพระจันทร์วันเพ็ญนางเบ่งสีไอ้ขอฝากถึงน้องฟังไม่เตโอ้สงสารปานีและเห็นใจ
ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหา
ให้สดใส ยานแต่น้อง บ่เห็นใจอยากดีว่าไอ้ยากจน คนบ่ มี ขอบใจไอ้เด้อให้ไอ้อยู่ดีมีแห้งความที่จะได้ความไก่จะมีไอ้
หาเงินทองมาขอแต่ง
ขอแหวนในได้บ่
ถ้าดองแพงไอ้พอจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น
ขอแหวน
วันวิวาห์